รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการคุยยกบ้านได้รับรางวัลสื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
คุยยก
คุยยกบ้าน แซกวันนี้ทำไมดูแบบว่าอลังการขนาดเนี้ย
มันอลังการตั้งแต่ผมแล้วก็อลังการไปถึงแขกรับเชิญของเราในวันนี้เขาคือบุคคลที่อลังการงานสร้างเรื่องความสามารถมากๆโอ้โธ่
อืม อันนี้จริง เออ
เรื่องกีฬาเป็นยังไง
โอ้โหนี่แฟนฟุตบอลตัวยงจ้า
เรื่องเศรษฐกิจการเมืองล่ะ
วิเคราะห์ได้เป็นฉากๆความจำดีเป็นโลก
เรื่องเรื่องประวัติศาสตร์อ่ะ พี่ทิพย์รู้
พี่รู้
แฟนคลับรู้
รู้
ทุกคนรู้
รู้
แต่ผม ไม่รู้
อ้าวซะงั้นเออโธ่
แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้จะต้องรู้จักเขาให้ได้หมายมั่นปั้นมือว่าจะขอความเก่งจากพี่เขาได้สักครึ่งหนึ่งของเขาเลย
ได้เลย
ว่าแต่พี่ทิพย์รู้ไหมครับว่าห้องเขาไปทางไหน
พี่ไม่รู้
นี่ไง
อ้าว
เก่งสวยครบทุกอย่างมันต้องมีบางอย่างที่เราทำไม่ได้บ้างอย่างเรื่องห้องพี่วิทย์อะต้องไม่รู้
เดี๋ยวไปถามล็อบบี้เอา
ถ้าเกิดพี่รู้อะเมียเมียเขาอะจะเริ่มมองพี่แปลกๆเพราะพี่อยู่กับเขาทุกวัน
เออนั่นน่ะสิ
เดี๋ยวไปถามตรงล็อบบี้เออ
อ้าวเจ้าของบ้านไม่อยู่เนี่ยงั้นเราเข้าไปเลย
ปล้นสิครับรออะไร
ว้ายว้าย สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่ห้องพี่เหรอ
ใช่แล้ว
ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมมีวันหนึ่งผมจะมีโอกาสมาเยือนห้องของ
อือหือ
ชายหนุ่ม
อือหือ
ที่เขาว่ากันว่าแต่งตัวดีที่สุดเป็นสิบอันดับในประเทศไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
ที่ดีใจมากเรียกว่าชายหนุ่ม
อืม เขาจัดอันดับมาเมื่อสิบปีที่แล้วไงพี่
จริงต้องยี่สิบแล้วด้วยนะ
ยี่สิบปีที่แล้วตอนนั้นอายุประมาณสามสิบต้องบอกเขาให้เกียรติเราอาจาร
อ่ะให้ลองทายว่าพี่วิทย์อายุเท่าไหร่
ย์
ผมไม่ต้องทายเพราะผมดูประวัติพี่วิทย์มาแล้วผมต้องศึกษาเข้ามาก่อนก่อนที่มาคุย
อืม
อืม
กับเขาตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะอายุครบสี่สิบเอ็ดมันมา
โอ๊
นอ
ยเธอเอาใจเกินไปปะเนี่ยเธอเอาใจเกินไปปะเนี่ยสี่สิบเอ็ด
พูดดีว่า
ถ้าถ้าสี่สิบกว่าๆนะพี่แก่กับเราแค่สิบปีเท่านั้นเองนะ
วันมา โอ๊ยนี่นะสวัสดีค่ะกลับบ้านแล้วค่ะ
แรกแล้วเนี่ย สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ยการสุดฤทธิ์
นี่นี่คนนี้คนนี้อายุสิบแปดใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าง
เออ
เอานี่
งอแงอย่างงอแงตอนนี้เราเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในรายการนะ
นี่ เชิญเลย
โอ้นี่ให้เข้าบ้านเชื่อไหมว่าทำรายการกับพี่วิทย์มาจะเป็นสิบปีเจอกันเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์ไม่เคยมาบ้านเขา
อืม อืม เอาเหรอ
น้องทิพย์แบบไม่ได้เข้ามาบ้านแต่เหมือนจะรู้เลยนะว่าบ้านพี่มีอะไร
อ่
อ่
จริงเหรอเพราะว่าทิพ
า
า
ย์นั่งทางในได้เนี่ยนะถ้าเกิดไปทางขวา
พอแล้ว
มีห้องนอนทางซ้ายเนี่ยรับรองเลยจะมี
พอแล้ว
figure อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอ
เก็บความน่าเชื่อถือไว้ที่ตัวเองบ้าง
เออ
ไอ้เรื่องตลกโปกฮาเรื่องไร้สาระความน่าเชื่อถือยกไว้ให้ผมโอ้โห เราเป็นหลักของรายการเราต้องน่าเชื่อถือ
ผู้ชมคะเทปนี้ที่ขออนุญาตเป็นแขกแล้วปล่อยผู้ชายสองคนเขาลุยเลยค่ะ เทปนี้เหมือนมีพิธีกรสามเหมือนไม่มีแขก
นี่นี่ขอขอเป็นแขกขอเป็นแขกแล้วกันนะ
ไม่ได้นี่เขาเปลี่ยนมาเป็นแขกให้วันนี้
เอ
นั่งนั่งนั่งอ่ะ
อนี่เอาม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 า
เรื่อง
อ่ะ
มามา
นั่งจอ
ย้อนหน่อยย้อนหน่อย
น่าน่ารักมาน่าน่ารักมาอ่ะ
เตรียมเตรียมจอเตรียมเตรียมนะ
เดี๋ยวขอย้อนเลยอยากให้เล่าหน่อยว่ารู้จักพี่วิทย์ มาเก้าปีนะฮะ
เออ
หูนานมาก
ถึงไหม
เรารู้จักกันมาเก้าปีมาปั๊บใช่ไหมเข้ากันนะข้อดีกันนะพูดเร็วเหมือนกัน
อ๋อ
hyper เหมือนกันจนกระทั่งมีคนบอกถอดแบตเตอรี่ออกได้ไหมสองคนเนี้ย
ทั้งคู่ทั้งคู่
เออ
พี่เคยได้ยินอยู่คำเขาบอกว่าคนเราถ้าทำงานด้วยกันนะฮะทำงานด้วยกันนะ
อืม
ครบสิบปีชาติที่แล้ว น่าจะต้องเคยเป็นญาติกัน
อื
อ่
ม
ไม่ง่ายนะครับลอ
า
เออเขาเชื่อแบบ
งคิดดูต้องทนกันได้และต้องรักกันระดับหนึ่งนะ
ใช่ ใช่
แจ็คเธออยากเป็นญาติกับพี่ป่ะให้เราทำงานกันให้ถึงสิบปี
อ่ะ
และนี่กี่ปีแล้วจ๊ะ
ก็วิ่งมาเรื่อยๆเลยนะก็หลายปีแล้วนะ
มันหลายปีแล้วนะ ตั้งแต่แบบตั้งแต่ผมยังอยู่ระดับเนี้ยจนตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ยเออทำ
แต่คนต้องมีวาสนาระดับหนึ่งนะ ตอนตอนแรกเจอแจ็คคิดว่าอะไรวะ นี่มันจอมยุทธนี่นะ หน้าตาคล้ายๆกับหุ่นป่วยเอียงที่ลงมาจากเขาเลยอ่ะ
เอออ่ะแต่ทีเนี้ยหลายคนเนี่ยเห็นบทบาทของพี่วิทย์เนาะอ่ะก็ส่วนหนึ่งก็คือในเช้านี้ประเทศไทยเป็นพิธีกรคู่กันยามเช้าทุก
อืม อืม
อืม
คนก็เรียกว่าด็อกเตอร์ด็อกเตอร์แต่ทุกคนก็ไม่รู้ว่าพี่วิทย์เนี่ยจบแพทยศาสตร์สาขาไหนยังไงคะ
อืม นี่เชื่อไหมสมัยก่อนเคยทำงานบริษัทฝรั่งเขาเห็นผมเขาเขียนว่าดีอาร์หน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
เขาเรียกผมว่าคุณหมอครับเป็นเด็กจบนอก
อ๋
เห็นไหม
ผมบอกขอโทษนะ
อ
อืม
จริงๆไม่ใช่นะ
เออ
ด็อกเตอร์นี่ก็คือเรียนเอ่อ เรียนปริญญาเอกมา
จบไปถึงปริญญาเอก
อืม
แต่ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า
เขาเรียนเก่ง
อืม
ไม่ เรียนสูงเรียนเก่งคนละอย่างทิพย์
อ่า อ่ะเดี๋ยวเรียนไม่เก่งอ่ะตอบมาซิตั้งแต่เด็กจนโตเรียนที่ไหนมาที่บอกว่าเรียนไม่เก่งอ่ะ
อ่าเอาโอเคผมโชคดีมากผมเรียนโรงเรียนเซนต์คาเบรียลนะครับ
เออให้เกียรติเซ็นทะเบียนด้วย
อืมอืม
เซนต์คาเบรียลเป็นโรงเรียนที่สอนให้ผมเนี่ยนะฮะเข้าคนอื่นได้
อืม อืม
อืม
แต่ความเป็นเลิศอาจจะไม่ใช่นะ
อ๋อ
เรียนมาโอเคผมเรียนเซนต์คาเบรียลมาสิบเอ็ดปีตอนนั้นแบบจิตใจอยากเจอผู้หญิงบ้างอยากเจอผู้หญิงบ้างนี่พูดตรงนะ
เออเออ
โรงเรียนผู้ชายมาตลอด
เธอก็ข้ามเธอก็ข้ามสะพานสังฮีไปเขมาสิริอนุสรณ์เด็กผู้หญิงสวยๆก็อยู่ก็อยู่ตรงนั้นเอง
ท่านผู้ชมเด็กเรียนนี้น่ารัก
เออ
สุภาพ
เออ
ฉาฉานด้วยอ่ะ
เออ
ชลรัศมีใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวก่อนขอเล่านิดนึงก่อนเขาเรียนเซนคาเบียเขาเรียนอนุบาลเดียวกัน
อืม อืม
อ๋อเหรอ
เฮ้ยจำได้ด้วยอ่ะอนุบาลชื่อ
เออ อนุบาลเวทวานีเขาก็จะเรียนโรงเรียนอนุบาลเดียวกันแต่
เหรอ
ใครจะไปเชื่อ
ไม่ทันกันนะไม่ทันกันคือตอนโตอ่ะ
อย่าไปเน้นตรงนั้นสงสารเขา ในนี้ไม่มีใครแก่สุดแล้วเนี่ย
นี่แต่เฮียบอกนะเฮียไม่เคยอายที่เฮียจะบอกเฮียอายุห้าสิบ
เออ
นี
เฮียมีค่วามภูมิใจในการที่เฮียเป็นคนอายุมาก
เออแต่
ห้าสิบเราต้องใช้ประโยชน์จากการที่เราเป็นคนอายุมากให้ได้อย่างสี่สิบแล้วดูดีแบบนี้สี่สิบยัง
สี่สิบครับเวลาสี่สิบแล้ว
อ๋อสี่สิบแล้ว สี่สิบแล้วดูดีแบบก็ต้องดูดีอย่างสี่สิบ
อ่
เออเออ
อ่าใช่ไหม เราต้องคิดว่าความสมวัยนั่นแหละครับเหมาะ
า
เออ
สมที่สุดเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อ่า
ย้อนกลับมาก่อนเฮียเรียนเซนคาเบียนถึงมหกเลยใช่ไหม
อืม ถึงถึงมห้าเพราะว่าคือคือแบบ
ถึงมห้าเฮียเก่งอีก
ไม่คือเรื่องเรื่องเฮียบอกว่าเฮียอยากเจอผู้หญิงบ้างไง
อยากเจอผู้หญิงบ้าง
คือเซนกระเบียนมีแต่ผู้ชายใช่ไหมฮะเฮียก็เลยบอกว่าขอสอบเทียบแล้วกัน
เออ
เออเพราะเฮียอยากรีบเจอผู้หญิงโอ๊ยตายแล้วชอบเหตุผลเฮียจัง
จากนั้นก็ไปเข้า เฮียก็เอ้ยอันนี้พูดจริงเด็กเรียนผู้ชายคิดแบบนี้ทั้งนั้นแหละ
จริงครับจริงครับ
เฮีย
เหรอ
คือผมเรียนอัสสัมอัสสัมชัญธนบุรี
อืม
อืม
ตอนเด็กก็ตอนนั้นสมัยนั้นเป็นชายล้วนหมด
โอ้เรียนพี่เรียนน้องนั่นน่ะ
เออ
อ่าแล้วเป็นชายล้วนหมด
เออ
เออ
แล้วก็มาต่อเทพศิรินทร์เทพศิรินทร์ก็ชายล้วนหมด
เออ
เนี่ยอั้นมากจริงพูดเลยแล้ววันวันแรกที่เข้ามหาลัยเหมือนแบบนี่มันไม่ใช่ที่ของเราอะทำไมมันมีผู้หญิงด้วยขนลุก
อืม
เอออ่ะแล้ว
เข้าใจเลย
แล้วมาเสร็จเฮียก็เอ็นติดแล้วเฮียก็
เฮียติด
เออ
ดันเก่งอีกเฮียก็ติดรัฐศาสตร์จุฬา
เฮียเข้ารัฐศาสตร์จุฬานะ
อืม
อืม
เฮียเฮียคือเรื่องเรื่องคือเฮียอยากเป็นปลัดอำเภอปลัดอำเภอครับ
เอ้ยเอ้ย
คือคือบ้านเฮียเนี่ยนะครับเป็นเป็นคนจีนแต้จิ๋วใช่ไหม
อ่า
เออ
พ่อก็บอกว่า
เออตึงหนังเกีย
เนี่ยอยากให้ลื้อเนี่ยอยากให้
เออ
อืม
ที่บ้านเป็นข้าราชการ
เออ
คิดนะวันหนึ่งต้องสวมชุดสีกากี
อ
เออ
เป็นข้าราชืการมหาดไทย
ม โอ้โห
ถ้าถ้าเกิดว่ายังไม่มาประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจองหวนที่เขียนเออเป็นจริงจอบจองหวน
จองหวนใช่ต้องสอบจองหวน
ท่านก็กล่าวเกินไป
เออ
เออ
ปรากฏว่าปีสามให้ไปลองฝึกปลัดครับ
แล้วเป็นไง
อืม
ผมไปที่อำเภอเมืองที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปอยู่สักสองวันผมรู้แล้วผมจะไม่เป็นปลัดผมจะไม่เป็นปลัดแล้ว
เฮียเฮียตั้งใจเรียนมาตั้งหลายปี
เออ
และเฮียไปตัดอนาคตตัวเองสองวันเท่านั้นเหรอ
ทำไมอะเฮียไหนเล่าให้ฟังสิ
เราเด็กๆเราคิดอะไร เราจะต้องดูแลนโยบายเราจะต้องมีการพัฒนาปรากฏไปปั๊บเอ้าวันนี้ฐานที่หนึ่งไปลองทำบัตรประชาชน
อ่าเออ เออ
อืม
วันนี้จะมีคู่หนึ่งนะเขามาเขาจะมาหย่ากันเนี่ย
เออเออ
ในฐานะปลัดฝึกหัดเนี่ยคุณต้องไป
เออ
ไกลเกลี่ยเขานะ
ไก่เกลียให้เออเออ
ปรากฏว่าเปล่าครับที่สุดเขาก็จูงมือแล้ว ฉันกับเธอจะไม่อยู่ร่วมกันอีกแล้วต่อไปแล้ว
เออ
เรียบร้อยเฮียก็ พอเฮียไม่รู้ว่านี่คืออาชีพปลัด
เออ
โอ
ฝ่ายปกครอง
เออ เอ้อไม่มีงานนโยบายที่เราอยากทำ
เฮียเฮียไม่ชอบเฮียไม่ชอบอยู่ข้ามกลางความขัดแย้ง
อืม
เวลาคนทะเลาะกันเฮียจะนั่งอย่างเงี้ย
อุ้ยรู้จัก
อย่างนี้เลย
นี่น้องสาวชาติที่แล้วเนี่ยนี่รู้จริงนะเนี่ย
เออ เออเขาก็เลยไม่เหมาะเป็นประหลัด
แต่บอกนะว่าดีมากทำให้เราได้เปิดโลกทัศน์แต่เราก็รู้ว่าเราไม่เป็นปลัดต่อไปแล้ว
เราไม่ไปประหลาดแน่นอน
เ
แต่เรียน
อืม
ออ
รัฐศาสตร์มาแล้วนี่ทำไงอ่ะ
อืมถ้าไม่ใช่วิชาชีพเช่นเป็นหมอเป็นเภสัชเป็นวิศวะแต่ถ้าเกิดเป็นสาขาแบบนี้สังคมศาสตร์เราเรียนอย่างหนึ่งเราไปทำอย่างอื่นได้
เออ
ได้
เชื่อแบบนี้มาตลอดนะฮะ
เออ
อืม
จากนั้นก็โชคดีมากคือต้องบอกนะว่าด้วยความที่บ้าฟุตบอลมากครับขอคุณพ่อป๋า
อืม
ผมอยากไปเรียนต่างประเทศผมอยากไปเรียนยุโรป
เฮ้ย
ป๋าพี่เป็นคนจีนพ้นทะเล
อ่า
อ่านหนังสือไม่ได้เขียนหนังสือไม่ได้พูดไม่ชัดแต่สิ่งที่เขาคิดคือโอ้ไม่อยากให้พวกลื้อลำบาก
อ่า อืม โอ้โหเนี่ยทุกคนเลยแบบ
อืม
หรือต้องได้ดีกว่าอัวหรือต้องได้ดีกว่าอัว
ทั้งทั้งที่เขาไม่รู้นะไปเรียนเมืองนอกได้อะไรนะ
เออ
แต่อัวจะส่งหรือเรียนนะฮะ
เฮ้ย
ก็ส่งพี่ๆไปเรียนต่างประเทศทั้งที่บ้านมีสี่คนนะ
สี่คนพี่น้อง
อ่ะคนโตไปเรียนกฎหมายที่ฝรั่งเศสนะ
เออ
คนที่สองไปเรียนเศรษฐศาสตร์ที่อเมริกาแต่พอดีว่าโชคดีมากแกได้ทุนการรถไฟของประเทศไทยแกก็ไป
โอ้
คนที่สามก็ไปเรียนอเมริกาต้องบอกทั้งหมดมันมาจาก passion ของพ่อนะ
เออ
คือต้องบอกว่าส่งไปเรียนเพราะรู้สึกว่าการศึกษาเป็นโอกาสครับ
แต่บ้านพี่วิทย์เรียนเก่งทั้งบ้านจริงๆ
เชื่อไหมไปเรียนอังกฤษปีแรกนะไม่น่าเชื่อครับแม่งสอบตกสอบตกพี่สาวบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนประเทศเรียนเลย
เออ
ผมฟังแล้วผมนึกในใจพี่ logic พี่ป่วยป่ะภาษาอังกฤษจะไม่ได้เลยภาษาอังกฤษจะไม่ได้เลย
ช่วงนี้ไปพบกับไอเดียดีๆของคนรุ่นใหม่เพื่อการต่อยอดธุรกิจ สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
ช่วง Business Smart Startup by จี เอส บี
คุณผู้ชมครับ ธุรกิจที่เราจะพาไปชมในวันนี้ เขามีจุดเด่นในเรื่องของการคัดสรรวัตถุดิบที่ดีต่อสุขภาพ และเกรดพรีเมียม ทั้งในประเทศและนำเข้าเฉพาะจากต่างประเทศ ผสมผสานกับความหลงรักในการทำอาหาร จึงเกิดเป็นธุรกิจนี้ครับ สงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นธุรกิจอะไร และจะมีความน่าสนใจอย่างไรนั้น ไปชมกันเลยครับ
เพนนีพรีเมียมป๊อปคอร์นนะคะแล้วก็ทำเป็นป๊อปคอร์นนะคะ ซึ่งเป็นทั้งหมดหกรสชาติด้วยกัน ล่าสุดเรามาเปิดในคือเพนนีป๊อปคอร์นคาเฟ่จะมีในส่วนของเครื่องดื่ม แล้วก็ป๊อปคอร์นรวมถึงในส่วนของ dessert ก็คือขนมหวานต่างๆนะคะ เพนนีพรีเมียมป๊อปคอร์นเนี่ยเราเน้นในส่วนของวัตถุดิบที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ ในทุกๆผลิตภัณฑ์ของเราเราไม่มีเติมแต่งกลิ่นแต่งสีหรือวัตถุสังเคราะห์ใดๆนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกคนได้ทานในรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละ product ของเขาจริงๆ นวัตกรรมที่เข้ามาก็ในเรื่องของการบริการนะคะ พยายามที่จะทำให้ ในส่วนของการบริการต่างๆ ที่ได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็ลูกค้าเกิดการประทับใจในการบริการขณะเดียวกันเนี่ยแล้วก็เน้นในส่วนของที่จะมีในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆ ที่สามารถที่จะสั่งแล้วก็ส่งให้กับเพื่อน ส่งให้กับคนที่คุณรักได้เลยค่ะ ก็ขอบคุณธนาคารออมสินนะคะ ที่สนับสนุนโปรเจกต์แล้วก็ให้สินเชื่อในส่วนของ จี เอส บี เอส เอ็ม อี Startup นะคะก็เดียวกันธนาคารออมสินก็ให้ความสำคัญของ Startup ในส่วนของธุรกิจใหม่ๆอะค่ะ
ทั้งนี้สินเชื่อ จี เอส บี เอส เอ็ม อี Startup ของธนาคารออมสิน อนุมัติวงเงินสินเชื่อกับธุรกิจสตาร์ทอัพสูงสุดถึง สิบ ล้านบาท โดยเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
การคิดค้นพัฒนาจากความสนใจกลายเป็นธุรกิจที่สร้างมูลค่าได้อย่างมากมาย ธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนและร่วมลงทุนกับความคิดของคุณเสมอ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ